สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคำศัพท์ภาษาเกาหลี 10 คำศัพท์นะครับ ถ้าใครท่องคำศัพท์ภาษาเกาหลีวันละ 10 คำก็สามารถสอบข้อสอบ EPS ได้แล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ 10 คำศัพท์ภาษาเกาหลีครับ คำแรกขอเสนอคำว่า เวนจก เวนจก แปลว่าซ้ายครับ คำที่สองขอเสนอคำว่า โอรึนจก โอรึนจก แปลว่า ขวาครับ ต่อไปคำที่สามครับ คำว่าฮเวงดันโบโดฮเวงดันโบโด แปลว่า ทางม้าลายครับ ต่อไปครับ คำที่สี่คำว่า ชีฮาชอน ชีฮาชอน แปลว่า รถไฟใต้ดินครับ คำต่อไปครับ คำที่ห้าคำว่า อูเชกุก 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 แปลว่า ไปรษณีย์ครับ ต่อไปครับ คำที่หกคำว่า ชีจัง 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 แปลว่า ตลาดครับ ต่อไปครับ คำที่เจ็ดคำว่า อินแฮง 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 แปลว่า ธนาคารครับ ต่อไปครับ คำที่แปดคำว่า ทิงซัน ทิงซัน แปลว่า ปีนเขา หรือเดินเขานั่นเองครับ ต่อไปคำที่เก้าครับ คำว่า มุน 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 แปลว่าน้ำครับ ต่อไปครับ คำที่10คำสุดท้ายนะครับ คำนี้คำว่า พุน พุน แปลว่า ไฟครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ท่องคำศัพท์ครบ 10 คำแล้วก็อย่าลืมทบทวนความจำของตัวเองด้วยครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำข้อสอบ EPS ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ